ใครจะเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะคะใครจะเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดลิ้นพันแล้วค่ะ อ่ะโอเค เรียบร้อยแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากสำหรับหวยลาว6 โมงนะคะ6 โมง5 โมงเลยหนูจะไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวขอพักเบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปช่วยเขาดึงเข้ากลุ่มก่อนนะอ่ะ8 9 2รอบ8 9 2รอบตรงไหนอะแม่รอบเดียวนะคะ8 9 2ครั้ง80นะ80นะคะ80 89 85 86นะคะไม่ใช่89นะ86 85นะคะ อ่ะโอเคสำหรับหวยลาวก็ bye bye ไว้ก่อนว่าน่าจะมี9แหละเพราะว่างวดที่แล้วมัน9มาดกขนาดนั้นนะคะลูกแฝดลูกเป็นคอกมาเลยนะคะ9ก็คิดว่าน่าจะเป็น8น่าจะเป็น9แหละเพราะว่าถ้าอีลาวนะถ้ามึงไม่เหลือ9นะ อีลาวนะถ้ามึงไม่เหลือ9นะ มึง89ไม่ได้ซ้ำค่ะดูใหม่ๆดูใหม่นะคะดูใหม่ อันนี้80 89 85นะคะแล้วก็86แค่นี้ค่ะแม่นะคะ ไม่ได้แบบว่า ลายมือหนูอ่านยากขนาดนั้นเลยเหรอคะ นะนี่89เลข9เป็นแบบนี้นะคะ โอเคนะ โอเค ก็น่าจะเป็น9แหละก็ยังจะยืนยันให้ยึดที่99ให้ยึดที่9ไว้เนาะ เจ๊ไปหาแม่พึ่งมาได้เลขตัวเดียวกับลูกที่จับให้เลยใช่ไหมคะอ่ะขอให้ได้ขอให้โดนขอให้โชคดีนะ อ่ะ รอลาวประมาณ5กลุ่มอ่ะเปิดรับแล้วนะ ใครจะพร้อมเข้าก็พร้อมใครไม่เข้าไม่เป็นไรนะติดตามหน้า Facebook ไลฟ์สดกันให้ทุกวันแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่สำหรับคนที่อยากจะได้ทุกหวยทุกคนสำหรับเจ๊ฟองเบียร์ก็สามารถเข้ากลุ่มได้นะคุณแม่นะอ่ะใครแคปแล้วกด8นะ ผิดถูกขออภัยด้วยเด้อค่ะพี่น้องค่ะผิดถูกขออภัยคุณใจลึกๆก็กลัวเจ็บเหมือนกันนะคุณเธอ กลัวเจ็บลึกๆภายในกลัวจิตลึกๆภายในนะคะ นอยมันล็อกน่าเกลียดสุดๆค่ะใช่ไหม ไอเรื่องล็อกก็ไม่อยากพูดถึงหรอกเดี๋ยวโดนรวบนะ คนล็อกนี่ต้องมีอิทธิพลสูงเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องล็อกนี่ไม่ค่อยอยากพูดเลยนะล็อกแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เนาะนอกจากทำใจแล้วก็ สู้ต่อไปนะเผื่อบางวันเขาอาจจะโปรดเมตตาประทานเลขอา เปรียงๆให้กับพวกเรานะ สาเหตุที่เจให้ยึดฮานอยปกติเนี่ยเพราะว่าฮานอยเนี่ยมันมีมานานนมนานกะเลแล้วนะคะสาเหตุที่เจให้ยึดฮานอยปกติเพราะฮานอยนี้มีมานานแล้วนะมีมาหลายปีดีดักแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วหนูให้ยึดแค่ฮานอยนี้ฮานอยอื่น นะคะ เล่นได้ไหมเล่นได้แต่ไม่เน้นเท่าไหร่นะไม่เน้นเท่าไหร่ เนาะอ่ะโอเคนะคะใครจะเข้ากลุ่มนะคะจิ้มลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดนะใครจะเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะคะใครจะเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดลิ้นพันแล้วค่ะ อ่ะโอเค